สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปอยก็จะมาสอนม้วนลอนผมแบบนี้นะปอยจะทำแบบให้มันเป็นธรรมชาตินะคะ ทุกคนก็คือไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวปอยจะไปสอนในคลิปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ แกนที่ปอยใช้นะ ทุกคนก็จะเป็นแกนอันนี้ก็คือของ CB เราคือมันดีมาก คือสั่งซื้อมาจาก แอปส้มนะคะ คือดีมากทุกคนคือปอยใช้พังปละ1อันแล้วก็สั่งอีกอันนี้มานะคะ ซึ่งใช้ลอน32นะคะ พอดีว่าที่สั่งลอน32มาเนี่ยทุกคนแล้วคือมันม้วนอยู่นานเคยใช้36เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยมันไม่ทนคือผมปอยอ่ะก็คือแบบว่ามันเป็นผมมีน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยแบบว่าคลายเร็ว แต่ทีนี้พอเรามาใช้แกน32นะคะ ก็อยู่กว่า36เยอะ แต่ทีเนี้ยผมปอยตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยน่าจะใช้แกนเบอร์อะไรก็น่าจะอยู่แหละ เพราะว่าผมเสียนะคะ เพราะว่าผมเสีย วันนี้ปอยก็จะมาม้วนลอนให้ดูนะคะ อาจจะเป็นว่า อาจจะม้วนลอนไม่ได้แบบ ลอนแน่นมากนะคะ จะทำแบบว่าวันนี้จะไม่ได้ทำเป็น curve มากนะคะ แต่จะทำแบบว่าทรงธรรมชาตินะคะ จะทำให้ทุกคนดูว่าทรงธรรมชาติประมาณนั้นเนาะ แต่เหมือนแบบว่าทำแต่เหมือนแบบไม่ได้ทำเอ๊ะเหมือนมีอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทุกคน โอเค ปอยก็จะแบ่งผมประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอเอาอันนี้วางตรงนี้นิดนึง ก็จะแบ่งผมแบบนี้เลย ก็คือเดี๋ยวทุกคนเห็นปะเดี๋ยวปอยจะขยับให้ดูนะคะ ประมาณนี้ โอเค นี่นะ ผมประมาณนี้นะคะ ก็ จริงๆอ่ะ คือปอยไม่ได้แบ่งผมเป็นชั้นๆนะคะ ปอยก็จะทำแบบนี้เลย แล้วก็ แค่จะทำให้ปลายมันอะ งงลง ก็คือว่าจริงๆแล้วว่า ใครที่มีเครื่องหนีบก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ปอยจะใช้เครื่องนี้ไปเลยนะคะ แต่วันนี้อาจจะไม่ได้ทำลอนแน่นมากนะแค่ให้มันดูแบบมีอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่ให้มันงงแค่นี้พอให้เราดูเหมือนแบบสาวแบบ เกาหลีเกาใจอะไรแบบนั้นนะคะ ประมาณนี้ทำแบบว่าไม่ยากมากทุกคนประมาณนี้นะคะ ก็ค้างไว้สักนิดนึง ความร้อนปอยใช้180นะคะ ก็คือว่าเวลาทำอ่ะทุกคนทำดีๆนะ เพราะว่า นี่นะ แขนปอยนี่นะ ก็คือโดนเจ้าเครื่องตัวนี้เลย แล้วมันร้อนมากนะคะ ถูกและดีมากๆนะคะ อันนี้ถูกและดีมาก เดี๋ยวปอย ทำไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ค่ะ ปล่อยไว้ให้มันเย็นนิดนึง จริงๆแล้วก่อนที่ปอยจะมาทำให้ทุกคนดูปอยก็ม้วนลอนมาแล้วนิดนึง ม้วนมาแล้วเพราะว่า ออกไปซื้อของมา นี่นะคะ เดี๋ยววันหลังปอยจะมาสอนม้วนลอนแบบว่าม้วนเป็นลอนเลยอะค่ะทุกคน นี่นะ อ่ะแล้วก็ค่อยๆนะคะ ให้มันแบบว่า ลงประมาณนี้ ปุ๊บ จริงๆแล้วปอยรู้สึกว่าการที่เราทำผมอะมันสำคัญมากเลยนะทุกคน ซึ่งวันไหนเราจะสวยหรือเราจะแบบเราจะสวยไม่สวยนี่คืออยู่กับที่ทรงผมเลยนะวันไหนฉันทำผมสวยวันนั้นเฮ้ยฉันสวยเว้ยแต่ถ้าวันไหนฉันทำผมโบ้งนะเอ้ยวันนั้นรู้เลยว่าวันนี้ ฉันไม่สวยแน่นอนนะคะ ต่อไปปอยก็จะเอานี้ออกมาเลยค่ะ นี่นะ พอดีว่าเมื่อคืนตัดผมเอง ทีเนี้ยก็คือตัดเบี้ยวนะคะ ตัดเบี้ยวนะ ดูดีๆนะ ตัดเบี้ยว แต่ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ มันจะมีปอยแบบนี้ใช่ไหม เราเก็บปอยนี้ก่อน เดี๋ยวปอยจะเก็บปอยนี้ จริงๆไม่มีอะไรยากเลยทุกคน มันทำเนี้ย มันทำแบบง่ายมากนะคะ อ่ะ เก็บอันนี้ปุ๊บ แต่อันนี้ก็ ทำให้มันเป็นลอนแบบนี้ให้มันปัดไปข้างๆอ่ะทุกคนแบบก็ต้องแบบว่าหัดนิดนึง พยายามแบบนิดเดียวแต่ไม่ยากค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ปล่อย เดี๋ยวปอยจะบอกนะ นี่นะคะ ข้างหน้านี้ก็คือแบบว่าเป็นลอนแบบชี้เป็นชี้ตายเลย คือจะสวยไม่สวยอยู่ที่ลอนนี้เลยนะคะ ก็เอานี้นะคะ นี่นะ ตั้งแบบนี้นะคะ ก็เอาใส่ปุ๊บ ม้วนนะคะ ม้วน ค่อยๆม้วน แล้วก็ปัดไปข้างหลังประมาณนี้นะคะ ให้แบบ ให้มันครบ ให้มัน curve ไปเป็นประมาณเนี้ย ทุกคน คือปอยก็จะพยายามแบบทำช้าๆ ทุกคนแบบเห็นไหมอะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ปึ๊บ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  โอเค ได้ประมาณนี้ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน คือปล่อยไว้ให้มันเย็นก่อนนะคะ อย่าเพิ่งแบบไปทรงไปเซตตัวอะไรมันนะ แล้วก็เรามาทำฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งนี้เราก็จะ เดี๋ยวนะ ปอยจะเอาลอนนี้ ปอยจะตรงนี้ นี่ อันนี้ นี่นะ ทุกคนแล้วฝั่งนี้นะคะ ให้เอาไอ้แงบแงบเนี้ยนะคะ คว่ำลง จับผมเราคว่ำลงนะคะ เมื่อกี้คือข้างล่างอะ เดี๋ยว คว่ำลงประมาณนี้ นะคะ เมื่อกี้คือข้างล่าง เราทำให้มันแบบงง เราเอาเนี้ยตั้งขึ้นแล้วทำอย่างนี้ใช่ปะแต่อันเนี้ยเราต้องเอาเนี้ยข้างบน ตั้งลง เฮ้ย สอดงงแล้ว งงไหม ไม่งงเนาะ นี่นะคะ ผิด คว่ำลงแบบนี้ปุ๊บ อย่างนี้ นะคะ ประมาณนี้ นี่นะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ รอให้มันแบบว่า ให้มันเย็นนะคะ รอให้มันเย็น ให้มันเย็น ให้มันเย็นเนี่ย คือปอยแบบทำธรรมชาติมาก ให้มันเย็นนะคะทุกคน โอเค พอมันเย็นแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้หวีแบบนี้ ใช้หวีแบบนี้นะคะ สางมันแบบนี้ สางมันเบาๆค่ะ ใช้หวีแบบนี้นะ มันเขาเรียกว่าอะไรนะคะ หวีแปรงใช่ไหมทุกคน ใช้หวีแปรงเนาะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ก็คือแบบว่าเราอาจจะทำแบบว่าไม่ได้ตั้งใจให้มันแบบเป็นลอนมาก เราทำแบบเบาๆ ปกติแล้วปอยจะทำเป็นเคิร์ฟๆ curve แต่วันนี้ปอยทำแบบเบาๆค่ะ ทุกคนให้มันดูแบบเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วคือ อันนี้คือสเปรย์ที่ดีมากนะคะของเลอซาชาทุกคนต้องตามนะคะ มันจะฉีดทำให้ผมเราอยู่ทรงแล้วว่าแบบทุกคนคือสเปรย์มันอาจจะแบบเนี่ย คือมันแบบว่าเป็นผงมากนะคะ ฉีดได้เลยนะคะ ฉีดฉีด โอเคค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะน่าจะทำตามกันได้นะคะ ก็ถ้าใครแบบว่ายังยากอยู่ก็หัดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน โอเค ก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปอยจะพยายามออกมาทำคลิปบ่อยๆนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน